นักเรียนทั้งหมดยืน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ้าวเด็กๆนั่งลงค่ะ อ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะชั่วโมงวิชาภาษาไทยของคุณครูยูนนะคะชั่วโมงนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วยนะคะเด็กๆทั้งหมดยืนขึ้น ยืนขึ้นค่ะอ่ายืนขึ้นยืนให้เป็นแถวทั้งหมดจัดแถว โอเค อ้าวทั้งหมดแถวตรง โอเค พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ทำวันนี้คุณครูจะพาร้องเพลงประโยคสามส่วนเด็กๆต้องทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ อ่ะเตรียม สามสี่ประโยคสามส่วนประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยากรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วน นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องประโยคและการแต่งประโยคนะคะซึ่งเขาบอกเลยว่าประโยคนั้นนะคะประกอบด้วยคำสองคำนะคะ ที่นำไปเรียงต่อกันแล้วแสดงให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั่นเองนะคะก็บอกว่าประโยคประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันคือ ภาคประธานและภาคแสดง นะคะซึ่งภาคประธานนั้นก็คือเป็นผู้กระทำแต่ภาคแสดงก็คือการแสดงออกกิริยาท่าทางนะคะอ่ะทีนี้นะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่ออ่า ลองดูก่อนประโยคอะไรคะ ประโยคสองส่วนประกอบด้วยอะไรคะ กริยาประธานคืออะไร ผู้ กริยาคืออะไรคะ เยี่ยมมากอ่ะทีนี้ผู้กระทำนะคะผู้กระทำเขาหมายถึงอะไรบ้าง คน อ่าและภาคแสดงยกตัวอย่างมีอะไรบ้างคะ เช่นการกินการวิ่งการเดินการหัวเราะการจับนะคะการเพราะฉะนั้นการแสดงคือกิริยาท่าทางทั้งหลายที่เราแสดงออกการล้มการยืนทั้งหมดเลยนั่นเขาเรียกว่ากริยานะคะอ้าวทีนี้เรามาดูซิว่าการแต่งประโยค สองส่วนไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากนะคะประโยคสองส่วนประธานคือคำว่า น้องกริยาคือคำว่า เรารู้เลยว่าน้องทำอะไร น้องร้องไห้นะคะ นี่คือภาคประธาน นี่คือภาคกริยา คือภาคแสดงนะคะอ้าวนอกจากน้องร้องไห้แล้วแต่งว่าอะไรอีกคะ ประธานคือ กริยาคือ นะคะ นี่คือเขาเรียกว่าประโยคสองส่วนนะคะ ต่อไปเรามาดูฝั่งนี้อ้าวฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้อะไรคะ ประโยคสามส่วนประกอบด้วยอะไรบ้างคะ ประธานคืออะไร ผู้ทำกริยาคือ กรรมคือ ประธานคือผู้ทำหรือใช้คนที่เป็นประธานก็เช่นคนสัตว์สิ่งของนั่นเองนะคะ ส่วนกริยานั้นการภาคแสดงก็คือการวิ่งการเดินการแสดงออกท่าทางทั้งหลายแหละการหัวเราะการร้องไห้อะไรพวกนี้เขาเรียกว่ากริยานะคะ ส่วนกรรมนั้นผู้ถูกกระทำก็ผู้ถูกกระทำก็มาจากตรงนี้นั่นแหละ คนสัตว์สิ่งของที่ถูกเขากระทำยกตัวอย่างเช่นนะคะอ่ะวันนี้คุณครูมีบัตรคำให้นักเรียนดูคำนี้อ่านว่าอะไรคะ กินอ่ะกินเป็นประธานหรือกริยาหรือกรรม กริยาเราก็เอามาไว้ตรงนี้ กินอ่าคำนี้อ่านว่าอะไรลูก แมวเป็นประธานเป็นกริยาหรือเป็นกรรม ประธานเก่งมากอ่าแมวเป็นประธาน ต่อไปคำนี้แอนแน่ปลาปลาเป็นประธานกริยาหรือกรรมคะ กรรมอ้าวทีนี้นักเรียนลองอ่านประโยคนี้สิคะอ่านว่าอะไร แมวทำอะไร กินอะไรคะ ปลา เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าประโยคสามส่วน มีทั้งประธาน มีทั้งกริยา และมีทั้งกรรมก็คือผู้ถูกกระทำนั่นเอง ปลามาโดนแมวกินนะคะ แมวนั้นเป็นประธาน กริยาคือการกิน กินอะไรล่ะ กินปลา นะคะ ต่อไปประโยคที่สองแอนแน่ๆคำนี้อ่านว่าอะไรนะ แม่ แม่เป็นประธานกริยาหรือกรรมคะอ่า เป็นประธาน แม่เป็นประธานให้แม่อยู่ตรงช่องประธานนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรนะ ล้างเป็นประธานกริยาหรือกรรม กริยา เพราะล้างเป็นการแสดงออกนะคะ เป็นท่าทางการแสดง เพราะฉะนั้นล้างก็คือกริยานั่นเอง ต่อไปคำต่อไปแอนแอนแอน จานเป็นประธานกริยาหรือกรรมคะ เก่งมากเป็นกรรมเราก็มาเปะไว้ตรงนี้ นี่ อ้าวทีนี้ อ่านสิคะอ่านว่าอะไร แม่เป็นประธานล้างเป็น กริยาจานเป็นผู้ถูกกระทำเราสามารถรู้ได้เลยว่าใครทำอะไร นะคะ และตอนนี้ก็คือแม่ล้างจานนั่นเอง นี่คือประโยคสามส่วน ทีนี้ ต่อไป คำต่อไปคุณครูจะขอตัวแทนนะคะ ตัวแทนเอาใครดีๆนะ อ่ะโยเนกก็ได้เอาโยเนกมาโยเนกออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคน โยเนกหยิบมาหนึ่งคำโยเนกจะเอาคำไหนครับ โอเคเอาชูให้เพื่อนดูก่อนคำนี้อ่านว่าอะไร ฉันเป็นประธานกริยาหรือกรรมคะ อ้าวโยเนกไปติดช่องประธานตรงไหนเอ่ย ถูกต้องไหมลูก ถูกเอาปรบมือให้โยเนกหน่อยเอาคนต่อไปมาใครเอาตินเอามาตินมา เอาตินหยิบบัตรคำแล้วโชว์ให้เพื่อนดูก่อนว่าอ่านว่าอะไรเอาตินหยิบมาหนึ่งใบ เอาใบไหนดี อ่าโชว์ให้เพื่อนดูก่อนอ่านว่าอะไร ดื่มเดี๋ยวเราให้ติดให้ให้ตินไปติดดูว่าตินจะติดช่องไหนเอาตินไปติดดูซิช่องไหนดื่ม ดื่มคือ กริยาตินติดถูกช่องไหมเอ่ย เอาปรบมือให้ตินหน่อยเก่งมากเลยเดี๋ยวดูก่อนเอาใครเอาต้นกล้ามาต้นกล้ามา เอาต้นกล้าเดินออกทางโน้นลูกไปทางโน้นเอามา เอาต้นกล้า เหลือใบเดียวต้นกล้าหยิบมาเลยชูให้เพื่อนดูก่อนเอามาชูให้เพื่อนดูก่อน อ่าคำนี้อ่านว่าอะไรลูก น้ำนะคะเอาเป็นประธานกริยาหรือกรรมเอาแปะเลย อยู่ไหมลูก อ่าถูกต้องไหมเอ่ยเอาปรบมือให้ต้นกล้าหน่อยเยี่ยมมากเลยเอาทีนี้เรามาอ่านคำอีกรอบหนึ่งอ่านคำอีกรอบหนึ่งนะคะเอาเริ่มตั้งแต่ประโยคที่หนึ่งเลยพร้อมยังเอาประโยคที่หนึ่งอ่านว่า ประโยคที่สอง ประโยคที่สาม เยี่ยมมากเก่งมากเลยวันนี้ขอชมเด็กๆที่ออกมาหยิบบัตรคำเมื่อกี้แล้วก็แปะได้ถูกต้องนะคะอ่ะต่อไปคุณครูมีสื่อนำเสนอนักเรียนให้นักเรียนดูจ้ะ แอนแน่ นี่ มีพัดลมด้วย อ่าเดี๋ยวขยับโต๊ะนิดนึง อ่า เหยียบนิดนึงมองเห็นไหมลูก มองเห็นนะ เดี๋ยวขยับถอยนิดนึง นี่ วันนี้พัดลมตัวนี้เย็นทั้งห้องแน่ๆเลย เพราะมันเป็นไงคะ ใหญ่มาก เคยเห็นพัดลมใหญ่แบบนี้ไหมคะ ไม่เคยเห็นเลย อ่ะ พัดลมครูยูนวันนี้นะคะ ฟิวเจอร์บอร์ดสีชมพู มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอ่าน คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ตา อ่า คำนี้ ฉัน คำนี้ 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 อ่า นี่คือตรงนี้ที่คุณครูติดชื่อตรงนี้ เป็นประธานกริยาหรือกรรม อ่า เป็นประธาน เป็นตัวแทนประธานนะคะ ฟิวเจอร์บอร์ดสีชมพูนะ ต่อไปไปดูฟิวเจอร์บอร์ดสีอะไรนะตัวเนี้ย สีฟ้านะคะ เอาเดี๋ยวเรามาอ่านคำทีละคำก่อน อ่ะ คำนี้ ตี คำนี้ มี คำนี้ นับ คำนี้ เช็ด คำนี้ ดู คำนี้ลูก จับ กิน ซื้อ ตี อ่ะ ตรงนี้ฟิวเจอร์บอร์ดสีฟ้าตัวนี้ เป็นประธานกริยาหรือกรรม โอเค เป็นภาพแสดงคือกริยานะคะ ต่อไปฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองตัวนี้ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ คำนี้ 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 มะยม เงาะ มะขาม มะปราง ตะขบ มะไฟ แตงโม มะละกอ อ่า หมดแล้ว ตรงนี้คุณครูเลือกผลไม้ ถามว่าผลไม้ที่คุณครูติดตรงนี้ เป็นประธานกริยาหรือกรรม คุณครูเอาแทนเป็นกรรมในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกหมุนคำแล้วก็ประกอบเป็นประโยคสามส่วนนะคะ ตรงนี้เป็นสื่อเกี่ยวกับประโยคสามส่วน เดี๋ยวขอตัวแทน เมื่อกี้ใครออกแล้ว ดินออกแล้ว ต้นกล้าออกแล้ว โยเต็บออกแล้ว อาปันปันยังไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเชิญปันปันมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละคนทีละคน อ่ะปันปัน หมุน นักเรียนอ่านตรงนี้นะ ถ้าลูกศรสีเหลืองตัวนี้ ชี้ อ่ะปันปันยืนข้างๆเนาะ จะได้ไม่บังเพื่อนเนาะ ลูกศรตัวนี้คุณครูจะตั้งไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเด็กๆให้อ่าน อ่านคำฝั่งนี้นะ นะคะ เอาบังตรงนี้ใช่ไหม งั้นปันปันมายืน ยืนด้านข้าง เอายืนด้านข้างตรงนี้ จะได้ไม่บังเพื่อน เอายืนด้านข้างนะคะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ มองเห็นทุกคนไหมเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขยับ ขยับมางี้ดีกว่า อ่า เก็บมางี้ดีกว่าเนาะ โอเคไหมคะ มองเห็นทุกคนไหมคะ อ่ะ ปันปันหมุนเลย หมุนวงล้อเลยลูก อ่ะหมุนเลยตัวไหนก็ได้หมุนไปเลย หมุนไปเลย แล้วให้มันหยุด อ่ะหมุนตัวไหนหมุนเลยปันปันหมุน อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ให้มันตรงกันแบบนี้ อ่า ทีนี้ เดี๋ยว จะให้ปันปันอ่าน โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ปันปันอ่านใส่ไมค์เนาะ ตรงนี้ที่ปันปันหมุนได้นะคะ ตรงลูกศรสี ปันปันยืนด้านข้างตรงโน้นลูก ขยับด้านข้างไปตรงโน้น อ่า ตรงนี้ อ่า ปันปันอ่านสิลูก ลูกศรชี้ประโยคว่าอะไรบ้าง อ่านว่าอะไร หันหน้าไปหาเพื่อนลูก หันหน้าไปหาเพื่อน
พ่อฉันมีมะไฟ
พ่อ มีคำว่าฉันด้วยเหรอลูก
พ่อมีมะไฟ
โอเค หันหน้าไปหาเพื่อนอีกรอบนึง อ่านว่า
พ่อมีมะไฟ
ถูกต้องไหมคะ อ่า ปรบมือให้ปันปันหน่อยเก่งมากเลย อ่ะ เดี๋ยวขอตัวแทนคนต่อไป อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมองก่อน เอาชี้ ชี้มาชี้ ชี้มา เก็บก็เก็บชันหน่อยลูก เอาชี้มายืนตรงนี้ อ่า ชี้ยืนด้านข้าง โอเค จะได้ไม่บังเพื่อน ชี้ยืนด้านข้าง อ่ะ ชี้หมุนเลยลูก อยากหมุนอะไรหมุนไปเลย เอาหมุนไปเลย หมุนไปเลย หมุนตัวไหนได้หมุนไปเลยลูก พอหรือยัง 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 อ่า ทีนี้ อ่านพร้อมๆกันเลยดีไหม หรือว่าให้ชี้อ่านดูก่อน อ่ะชี้ลองอ่านซิตรงนี้ ชี้อ่านหมุนได้อะไรลูก ป้า เดี๋ยว ไม่ได้ยินเสียงชี้เลย ขอเป็นไมค์เนาะ อ่ะ ชี้ ชี้ถือไมค์ด้วยลูก อ่า เมื่อกี้มันอยู่ยังไงนะ อย่างนี้ใช่ไหม อ่า ชี้อ่านให้เพื่อนหันหน้าหาเพื่อนด้วยลูก
ป้าตีมะไฟ
อ่านตาม ถูกต้องไหมคะ ถูก เอาปรบมือให้ชี้หน่อย เยี่ยมมากเลย อ่า ไหนใครอยากหมุนอีก เอา เอาใครดี เอาสงกรานต์ เอาคนข้างหลังบ้าง เอาคนข้างหลังบ้าง เอาสงกรานต์ออกมา เฟรมนั่งดีๆลูก อ่า สงกรานต์หมุนไปเลย หมุนตัวไหนได้หมุนไปเลย เอาอยากหมุนตัวไหนหมุนเลย โอเค เอาหมุน หมุนยืนด้านข้างดีกว่า จะได้ไม่บังเนาะ อ่ะหมุน ถึงไหม เอายืนหมุนข้างหน้าก่อนแล้วค่อยหลบออกมา อ่ะหมุนเลย อยากหมุนตัวไหน พอใจหรือยัง พอใจหรือยังครับ พอใจหรือยัง อ่า ต่อไป อ้าวนี่มาหยุดตรงนี้ อ่า หันหน้าหาเพื่อน สงกรานต์ให้คำนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่าน หันหน้าหาเพื่ พื่อนหันหน้าหาเพื่อนอ่านว่าอะไร อ่านพร้อมกัน อ่าถูกต้องไหมคะ อ่าอ่านได้ถูกต้องเอาปรบมือให้สงกรานต์หน่อยเยี่ยมมากเลยไหนใครอยากออกเอามาบอสมาบอสมา อ่าบอสหมุนเลย เอาให้บอสหมุนด้วย อ่าหมุนไปอยากหมุนตัวไหนหมุนเลยครับ หมุนเลยหมุนเลยพอพอใจหรือยัง พอใจหรือยัง พอใจหรือยัง ยังใช่ไหมอ้าวหมุน <laughs> บอสมีการอธิษฐานด้วยบอสอยากได้ตัวไหนอ่ะต้องอธิษฐาน อ่าหยุดแล้ว อ่ายายยายทำไม เอาอ่านสิ หันหน้าไปหาเพื่อนอ่านว่า ยายตีงออ่านตามบอส โอเคเยี่ยมมากเลยเอาปรบมือให้บอสหน่อย ไหนใครอยากออกอ่านี่นิวมานี่นิวอ่านี่นิวมา อ่านี่นิวหมุนเลย หมุนเลยอ่าหมุนแค่นั้นเหรอ พอใจหรือยัง พอใจแล้วอ่ะ อ่ะอะไรเนี่ย อ่ะ เอาหมุนให้ตรงอ่ะอ่านว่าอะไรคะ หันหน้าหาเพื่อนหันหน้าหาเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ดีกว่าเอาไม้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวให้อ่านใส่ไม้ อ่ะนี่นิวหมุนได้คำไหนคะ
ฉันตีม้าไฟ
อ่ะเพื่อนเพื่อนอ่านตามค่ะ ปรบมือให้นินิวหน่อยเก่งมากเลยเยี่ยมมาก อ่า ตอนนี้อ้าวเชนอยากออกเอามาเชนมามาเชนมาเชนเชนเอาเสื้อข้างในกางเกงด้วยลูก เชนเอาเสื้อข้างในกางเกงให้เรียบร้อย ไม่ต้องช่วยบอสไม่ต้องช่วยมาเอาเชนหมุนตัวไหนเอาหมุนเลย เอาหมุนเลย อ่า พอใจหรือยัง พอใจหรือยังอ่าตัวนี้นี่อ้าวอ่านว่าอะไรคะ พ่อนี่นี่นี่คำนี้ นี่ เอาใหม่หันหน้าไปหาเพื่อนหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าหาเพื่อนเอาอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม พ่อเป็นอะไรคะ ประธานมีเป็นกริยาเงาะคือ กรรมนะคะอ่ะปรบมือให้เชนหน่อยเก่งมากเลย พอหรือยังพอใจหรือยัง ใครอยากหมุนอีก อ่ะ โอเคเอาเบเชนไปนั่งเอามานโมอีกคนหนึ่งมานโมมาอ่านโม เอานโมหมุนเล ย หมุนเลย อยากหมุนตัวไหนหมุนเลย พอใจหรือยัง พอใจหรือยัง เอาตัวไหนดี ตัวนี้ใช่ไหม อ่า หยุดแล้วตัวนี้ อ่านโม เดี๋ยวครูเอาไม้ให้ก่อน นโมหันหน้าไปหาเพื่อน นโมหมุนในคำไหนเอ่ย อ่ะ หันหน้าไปทางโน้นครับ หันหน้าหาเพื่อนครับ อ่ะ นโม
อามีม้าไฟ
อ่ะ อ่านตามนโม อ่า เก่งมาก ปรบมือให้นโมหน่อย อามีมะไฟ เดี๋ยวครูถามก่อน ครูถามก่อน อามีมะไฟคำไหนเป็นประธาน คำไหนเป็นกริยา และคำไหนเป็นกรรม โอเค นักเรียนเข้าใจหรือยังประโยคสามส่วน เข้าใจหรือยังคะ มีใครไม่เข้าใจไหมยกมือหน่อย มีใครไม่เข้าใจไหมคะ ไม่มีนะ ได้ยินเลย วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ ประโยคและการแต่งประโยคนะคะ ซึ่งประโยควันนี้เขาบอกว่ามีตั้งแต่คำสองคำขึ้นไป เอามาเรียงกันแล้ว แสดงให้รู้ว่าใครทำอะไร ที่ไหนอย่างไรนั่นเองนะคะ ซึ่งประโยคประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ประโยคสองส่วนวันนี้ที่เรานำเสนอไปก็จะมีภาคประธานกับกริยา ประธานก็คือคนสัตว์สิ่งของกริยาคือการแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การวิ่ง การเดิน การหัวเราะ เพราะฉะนั้นการแสดงกิริยาท่าทางเรียกว่ากริ เรียกว่าอะไรคะ กริยานั่นเอง ส่วนประโยคสามส่วนนั้นนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ ประธาน อะไรอีก กริยาและกรรมนะคะ ประธานก็คือคนสัตว์สิ่งของแทนด้วยคนสัตว์สิ่งของกริยาคือการแสดงออกกิริยาท่าทางกรรมก็คือผู้ถูกกระทำนะคะ วันนี้นะคะ มีใครไม่เข้าใจเรื่องการแต่งประโยคไหม มีใครไม่เข้าใจเรื่องประโยคไหมคะ ประโยคและการแต่งประโยคมีไหมใครไม่เข้าใจ ไม่มีนะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ วันนี้เด็กๆเยี่ยมมากเลย ใบงานวันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วครูอยากให้ออกมาอ่านประโยคให้เพื่อนฟังทุกคน แต่ด้วยเวลาเรามีจำกัดนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะเรียกมาอ่านต่อจากเลขที่วันนี้ให้ครบหมดทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับอะไรนะคะ โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงคุณครูยูนหมดแล้ว เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่ อ่ะ หัวหน้าห้องค่ะ
นักเรียนทั้งหมดยืน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่า ทั้งหมดนั่งลงค่ะ อ่า